ยุคแห่งสี่เจ้าชายพญานาคจะลงมาช่วยลูกหลาน สายใยพญานาคจะกลับมาอีกครั้ง ต่อจากเสด็จพ่อท้าวเวสสุวรรณ 1. พญาเพชรภัทรเทวา โอรสองค์แรกในพญาอนันตนาคราช และองค์เดียวในพระนางอุสาอนันตวดีเทวี ท่านเป็นภูมิเทวดา และบัดนี้ท่านเป็นเทวดาพระโสดาบันแล้ว ท่านจะคอยช่วยเหลือ คนที่กำลังผลิตตนเองเป็นพระอริยบุคคลไม่ให้เดือดร้อนตกยาก ในตำแหน่งองค์ท้าวสมุทรเทวาเทวี คู่พระชายาอัญญารินทศินีเทวี 2. พญาดำแสนสิริจันทรานาคราช โอรสแห่งเจ้าปู่ศรีสัตตนาคราช และเจ้าย่ามัทุรินรดีเทวี แต่ท่านเจ้าย่าใหญ่ หรือเจ้าย่ารัตนาวดีศรีสัตยานี ก็ทรงรักองค์ดำแสนมาก เพราะอดีตเคยเป็นแม่ลูกกันมาหลายภพหลายชาติ เสด็จพ่อองค์ดำแสนมีบารมีช่วยลูกหลานมากมาย เป็นที่รู้จักกันมามาก และท่านจะคอยปกป้องคุ้มครองคนดีจากคนชั่วทั้งหลาย 3. พญายสมันนาคราช โอรสแห่งพญาอนันตนาคราช และท่านแม่สร้อยแสงคีรี ทรงช่วยเหลือมนุษย์ด้านความสงบสุข จากพลังโกลาหลจากกระแสทางโลกทิพย์นอกโลก ทรงเก่งทางด้านบุญมาก ทรงมีพระสติปัญญาดลใจให้ลูกหลานเกิดสติคิดค้นอาชีพใหม่ๆ แหล่งรายได้ใหม่ๆ ให้ลูกหลาน ทรงปกป้องลูกหลานจากภัยทางน้ำได้ 4. พญาคันตระศรีเทพนาคราช โอรสแห่งพญาวาสุกรี และพระแม่สุนีจินดา ทรงปกป้องลูกหลานจากภัยโลกทิพย์ พวกพูดผีปีศาจ คุณไสย คนเล่นมนต์ดำ จากภัยโรคระบาด และแสวงหาทรัพย์ตกค้างแผ่นดินให้ลูกหลาน ขอลูกหลานพญานาคทั้งหลาย มาร่วมกันเผยแผ่บารมีแห่งเจ้าชายทั้งสี่ ให้ท่านเมตตาเหล่าลูกหลานกันมากๆนะคะ ใครจิตศรัทธาสูง บูชาแล้วย่อมสำเร็จ ใครศรัทธามั่นคงไม่หวั่นไหว ทรัพย์สมบัติจงพลันบังเกิด ให้กำเนิดเป็นเศรษฐีใหม่ รวยทรัพย์รวยบุญในเวลาอันไม่นานนี้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุ